ค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะ โอ้คูเปอร์มาดูคุณยายแก้มตากผ้าเหรอลูก
เขามาอยู่เป็นหนึ่งยาย
โอ้โห
เขาบอกจะน่ารักเชียว อยากยายมีหมู่
ย่านยายบ่มีหมู่ มีหมู่เป็นหมาดีกว่ามีหมาเป็นหมู่
เออ เออ อะไร
คูเปอร์รู้จักหม้องอยู่แต่ว่าฮ้อนละสิ
มันเย็น
เพิ่นฮ้อนละสิ
<laughs> มันอยู่หน้าห้องน้ำบ่จักที นี่ละหมองมันเย็นที่สุดในสามโลกแล้ว ก็อ้วนเนาะ
นี่แหละค่ะพี่น้องวันว่างมันหยังก็บ่ว่างดอกหวา
บ่ว่างดอก
คันว่าใกล้บ้านอุ๋งอิ๋งก็ได้พอซักผ้าซักหยัง ได้มาซักผ้าพี่น้องหนูก็สิได้มาอาบน้ำฉลอง
ไปหาอาบไปหยัง
ฉลองเจ้าของ
มันเขียวแล้วน้ำมันเขียวแล้วนะ
อันน่ะบ่เขียวดอกแม่ เขาทากันแดดไว้ตั่ว
เข้าบ้านเข้าบ้านแล้ว
วิบุญรอด
เอาไปไปเอาแม่
บุญรอด
ไปเอาแม่
บุญรอด บุญรอด
ฮ้อนคักอาบน้ำได้เลย
เอาก็เรียน ก็ขี้เลียนหันแต่ว่า
เอาเข้าบ้าน
พอการใช้มาหยอก
มีบ้านเลขที่พร้อมเด้อ
เลขสวย
พากันไปนอนไสมื้อนี้ นี่เด้ นี่แต่สิบ่ไล่
ไม่จะตื่นเอา
มันเล่นน้ำสามเทื่อแล้วก็เล่นน้ำมันเฮ็ดน้ำเฮีย
ต้นมะม่วงก็น้อยหน่อยคันต้นมะม่วงหลายก็ไคแน่อยู่
ห้องอื่นว่ามาเอาน้ำให้มัน มื้อนั้นอยู่สี่หาเที่ยนี่แหละ
ปูสาดนอนเลย
บุญรอด
ความสนใจไปนั้นแล้วอะ
ของมันใหญ่ดีว่ะ
บุญรอด
มันห่วงมัน
น้องพี่อุ๋งอิ๋ง ท้องไข่ล่ะ กินหลายหลาย
สิได้รอดสมชื่อ รอดแล้วล่ะ
เอาไป
บ้านเลขที่บุญรอด
น้ำมันเบิดอีกแล้ว เห็นปะ
มันคว่ำน้ำเจ้าของอีกแล้วบ่
มันขวบน้ำจากของเพื่อมันสิห้องให้คนมานี่มัน
ให้คนมาเล่นนำมัน บุญรอดมันอยากเล่น
อุ้ยลืมโทรศัพท์ข้างหลัง
บ้านฮักน้องบุญรอด บ้านฮักสองทอง พี่ได้ถือกล้องให้หลานเนี่ยหลานสิหยอกมัน จ๊ะเอ๋ บุญรอดจ๋า ไปเล่นกับพี่คูเปอร์ไหม ไปเล่นกับพี่คูเปอร์ไหมลูก ไปไหม ไปไหมคะ ฮะ ฮะ คว่ำน้ำจักเทื่อแล้วมื้อนี้ หือ พอโทนก็ว่าคว่ำน้ำดีแท้ นอนแล้วมันพี่น้องค่ะ
ผมเคยพากันไปนอนไส
สองทอง
ฮะ
จะไปนอนนี่บ่พ่อ
นอนจักหน่อยก็แดดไล่
สองทองก็กินดีดีพี่น้อง มายามใดก็กินดีดี สองบ้านฮักสองทองกับบ้านฮักบุญรอด บรรยากาศ ปื๊ด บ้านฮักน้องทองขาว ทองขาวเอ้ย อ้าว มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอเด็กน้อย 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 เป็นไงพี่น้องคะ น้องๆ งัวอยู่ไสน้อ บรรยากาศบักม่วง
ยังบ่มีอันแนวกางร่มเนาะ
บักม่วงกับอันนี้ บักม่วงกะดกดกพี่น้องค่ะ
โอ้
ไก่ตีมีบ้านฮักบ่นี่ฮะ
เอาตั้งนี่เอาแสลนกลางนี่โอ้แจ๋ว
บ้านฮัก นอนอยู่งานก็สิร้อนคือว่า โอ๊ย พุทโธธัมโมสังโฆ
อุ๋งอิ๋งสิซ้อมเพลงบ่มื้อนี้
หลังบ้านค่ะพี่น้อง ซ้อมเพลงหยัง
จัก
เพลงใหม่บ่
ผู้ใดนอนทางพู้น
บ่รู้แล้ว ดาดฟ้า สิบ่ร้อนปะโถ่บ่ล่ะดาดฟ้า
ฮ้อนแล้วแม่นเด้อโอ้
มันขวำน้ำมันอีกแล้ว
บ่มีแนวเฮ็ดเนาะโอ้
เออ มันบ่มีแนวเฮ็ดมันขวำน้ำเจ้าของอีกแล้ว
พ่อสินอนไส
นี่ค่ะพี่น้องบรรยากาศค่ะ โอ้โฮ
ไปไปย่างไป
ไปแล้วพี่น้องค่ะ ผู้ใดสตาร์ทรถ เอาแม่แก้มคือได้สตาร์ทรถ
ไปแม่สิไปวัด
อิหยังก่อแม่
แม่สิไปวัดจะเข้าก่อน
เพิ่นตากผ้าแล้ว
แม่
สิไปนอนในรถ
สิไปวัด
ไปวัดไส
นี่ไปวัดนี่ล่ะไปหา
พระอาจารย์บ่
แม่
หม้องอีแม่เคยไปน่ะบ่
แม่
เอ้า ไปนำแหน่ ไปนำได้บ่นี่ ไปได้บ่นี่
ฮะ
ไปนำได้บ่นี่
ได้แล้ว มันก็ไปมึงไปอาบน้ำก่อน
เอ้า
อันดับแรก
บ่อาบน้ำเพิ่นบ่ให้เข้าวัดบ่แม่
บ่
เอ้า
ย้านเพิ่นคุย
มีฮอดกฎว่าบ่อาบน้ำ
อีประเดี๋ยว
ล่าสุด ป้าเบิกก็อยู่นี่เลย นอนตรงนี้แหละลูก ดีแล้ว มอเตอร์ไซค์น้อยอุ๋งอิ๋งพี่น้องค่ะ ช่วงนี้ดร.สมพงษ์เข้าไง เอาน้ำคือเป็นหลายหลาย
เปิดสปริงเกอร์แน่
ปูด ปลาคอ มีทุกอย่างเลย
ใช้ยางก็ได้ฉีดคือมันเย็นน่ะ
ต้องไหลไหม
ตายแล้วสัญญาณเน็ต
พี่เอ๋
เป็นได้ครับ
จ้า
ไอ้คือประจำไม่ใช่
มีไฟไฟอยู่
ไปไว้เหี่ย มาสแกนเร็ว
ครับขอโทษ
วันนี้คือเป็นน้ำท่วม
ว่าอยู่เน็ต สองคลิป
วันนี้คือเป็นน้ำได้หลาย
เปิดน้ำเขา
โอ้
มาทำให้
ระวังกันน้ำมัน
ตอนนี้ก็แบตเยอะอยู่
โอ้ยพี่หวด
มื้อนี้ฮะมันห่างจากบ้านคุ้มข้าม3 โลสิ บ่ค่อย บ้านเนี่ยมัน
พี่น้องค่ะ อีพ่อไปวัดน้ำเพิ่นบ่นี่
ฮะ
อีพ่อไปวัดน้ำเพิ่นบ่
บ้านไหน
แม่แก้มสิไปวัด
ไปก่อน
แม่แก้มสิไปวัด
บ่ ไปก็ไป
บ่รู้
ก็วันเกิดมันก็ไปตัวสิเจ้า
เนี่ย
กับพี่น้องค่ะตุ่มโฮมค่ะ
792
ปักบุญรอดมันของความน้ำอีกเหรอ <laughs> น้ำมันความอีกเหรอเด้พอ มันความเบิดมือบ่มันนี่
ของมันมือ เอาว่ามันไปแล้ว
มันสิไป มันบ่ทันได้อาบน้ำ
อืม ตอนนั้นไปน้ำเขาไปรถแก่เลย
เอ้า
เราไปโน่นแล้วเสียเวลา
บ่อาบน้ำเพิ่นก็ไปเข้าวัด
ดี
มันถึงความสกปรกไง คนที่เข้าวัดมันต้องอาบน้ำก่อน
จิตสะอาดกายสะอาดใจสะอาดค่ะ
โอ้ยอย่ามาสะอาดของมึงหนามึงไง
ป้าสูไปล่างหน้าสปอลอน
หนาอีบุญหลอดไม่ใช่ใครมึง10 เท่าคุณ
ประกันเลยตัวเลย
เด็กคือบุญหลอด
ไปฟันศูนย์หา
ที่ว่าจะ
หมา
50
ผิดไปล่างหน้าก่อน
หมาหน่อย แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง